สวัสดีค่ะ ของสีมีอัปเดตเอราวัณนะคะ เอราวัณเนี่ยยังคง สวัสดีเอราวัณยังคงเป็น top pick นะคะสำหรับกลุ่มโรงแรมของเรานะคะคำแนะนำซื้อ Target Price อยู่ที่ 3.30 บาท ในปีวันนี้เรามีอัปเดตประมาณ 2-3 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกอัปเดตในแง่ของ Operation นะคะ ในรายได้ต่อห้องพักในเดือนตุลาคมและก็พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เรามองเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดี เพราะว่าตัว RevPAR เนี่ยติดลบน้อยลงมาเรื่อยๆนะคะจากลบ 10% ในส่วนของ quarter 3ตอนนี้เป็นลบแบบ single digit นะคะ ในกลุ่ม Economy Luxury นะคะเพราะว่า กรุงเทพอาจจะยังค่อยๆฟื้นตัวแต่ต่างจังหวัดเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะอีกกลุ่มหนึ่งของเขาก็คือ Hop In Hop In จริงๆเนี่ยเติบบวกเป็นต่อเนื่องนะคะในแง่ RevPAR บวกต่อเนื่องใน2เดือนที่ผ่านมาก็บวกประมาณ mid single digit ก็ถูกดันด้วยทั้งตัว occupancy rate แล้วก็ room rate ในแง่ของ forward booking อะค่ะเห็นสัญญาณที่ดีเข้ามาในส่วนของส่วนที่เหลือของปีธันวาคมจนถึงมกราคมคือบริษัทเขาก็mention ว่าโอเค occupancy rate ในส่วนของ2เดือนที่จะถึงเนี่ยธันวาแล้วก็มกราคมเนี่ย occupancy rate เนี่ยเหนือกว่าระดับปีที่แล้วแล้วอะค่ะแต่ว่า rate มันอาจยังต่ำมานิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันน่าจะเห็นการฟื้นตัวค่อนข้างดีในแง่ของ operation ของเขา อีกประเด็นถัดไปก็คือเรื่องของ sentiment ต่างๆที่มีต่อเอราวัณนะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของน้ำท่วมที่สงขลาหรือหาดใหญ่ซึ่งเอราวัณเขามีโรงแรมอยู่3แห่งในจังหวัดสงขลานะคะปัจจุบันปิดให้บริการคาดว่าจะกลับมาเปิดได้ในวันที่15ธันวาคมนี้ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก2สัปดาห์ในการปรับปรุง พื้นที่ต่างๆแต่ว่า ตัว3โรงแรมเนี้ยที่อยู่ที่หาดใหญ่เป็นแบรนด์ Hop In นะคะรายได้มันแค่ประมาณสัก 1% ของรายได้รวมอาจจะปิดไปสักระยะหนึ่งผลกระทบมันต่ำมากๆนะคะแล้วก็โดยภาพรวมก็คือจะมีเรื่องของประกันเข้ามาคุ้มครองทั้งหมดทั้งประกันทรัพย์สินแล้วก็ประกันเรื่อง ธุรกิจชะงักนะคะอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ก็คือที่คนอาจจะพูดถึงเยอะๆก็คือเรื่องของภาวะของจีนกับตัวญี่ปุ่นที่เขามีความขัดแย้งกันเอราวัณจะมีผลยังไงบ้างเอราวัณเนี่ยเขาอาจจะมีผล2ส่วนนะคะคือเขามีโรงแรม
อืม
Hop Inn ที่ญี่ปุ่น4โรง แต่ว่ารายได้อะมันจะแค่ประมาณสัก 4% ของรายได้รวมนะคะของทั้งพอร์ตโรงแรมทั้งหมดของเขาแต่ว่า ตัวที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะลูกค้าหลักๆจะเป็นลูกค้าญี่ปุ่น 18% ลูกค้าคนไทย 15% ลูกค้าจีนแค่ 5% เท่านั้นถ้ามองว่าจีนยกเลิกไปโรงแรมเขาไปหมดเลยเนี่ยมันผลกระทบมันแค่ประมาณ
อืม
0.2% ของโดยรวมผลกระทบค่อนข้างต่ำสำหรับโรงแรมที่ญี่ปุ่นแต่เรามองว่าผลกระทบโดยรวมน่าจะเป็นบวกมากกว่าถ้าคนจีน มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ หรือเปลี่ยนแหล่งที่จะไปท่องเที่ยวมาเป็นไทยมากขึ้นซึ่งเริ่มเห็นกระแสหรือเริ่มเห็นข้อมูลชัดเจนขึ้นว่าโอเคมันมียอดจองที่เข้ามา จองเครื่องบินอะไรเงี้ยที่เข้ามาในไทยมากขึ้นเพราะว่าเอราวัณเนี่ยเขามีพอร์ตลูกค้าคนจีนนะคะประมาณ 13-14% ของลูกค้าทั้งหมดนะคะก็คาดว่าจะเข้ามาเสริมชัดเจนในช่วงประมาณสักมกราคมกุมภาพันธ์น่าจะเห็นตัวเลขตรงนี้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวลูกค้าจีนนะคะโดยรวม operation ดี sentiment ต่างๆไม่ได้เป็นผลเชิงลบต่อเขาแล้วก็อาจจะมีผลบวกอานิสงส์ตรงนี้เข้ามาระหว่างจีนกับญี่ปุ่นที่มีปัญหานะคะก็เลยคงคำแนะนำซื้อ target price 3.30 บาทค่ะ